เหลี่ยมบะ เริ่มตายแล้ว นกกระบะ
นอก นั่น โอ้นั่นเลยเนาะ
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ มาลงหมายที่ สระหลวงเนาะประจำหมู่บ้านสระประจำหมู่บ้านสระใหญ่เลย ก็น้ำระดับน้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่เนาะเขากั้นน้ำไว้ไม่ให้น้ำที่ ไหลมาจากกวานพะเยามันเข้ามาถึงอย่างนี้เนาะ ก็เขาก็มีการทำงงทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะมีแมคโครแมคโคร <laughs> ดงรถดำอะไรขนดินกัน ตามเรื่องของเขาแหละ แต่เราก็จะตามเรื่องของเราเนาะคือ จริงๆ เขามาหาปลากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ว่าผมไม่รู้เรื่องผมมัวแต่ไป กับพานสว่างอยู่เนาะ เนี่ย อ่านอุ้ยก็มาครับ นั่งอยู่ตรงหน้ากล้องเลย เป็นพระเอกของเรา <laughs> จูนิวชู เนี่ยผมก็รอ พานสว่างแล้วก็ รอพานที่ลุงหมาเนาะกำลังผงแหอยู่เลย ใจจริงผมอยากได้ ได้หอยมากกว่านะครับไม่ได้อยากได้ปลา เพราะว่าได้หอยมันชัวร์ครับ ได้ตังค์แน่ๆถ้าได้หอย ไอ้ลุงเติงก็อยู่โน่นกลางน้ำแล้วครับ มา ลงลุยกันเลยดีกว่า อ้าวโอ้ ไปเป็นพวกเป็นขั้ว <laughs> มันตีขี้ครัว โอ้ ฮะ ปุ่น ครับ จะได้อย่าลุยต้องปุ่นอ่ะ โอ้แต่นี่มันเลิกกะ ไม้ผมจะตบหน้ามาเดือน เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาแม่เลียง แม่เลียงงมหอยตรงโน้น เรามันสายหอยเนาะ โอ้ยปลาครับปลาเล็ก ดูปลาอะไร โอ้ย น้ำมันเริ่มลึกมาก โอ้ย ปลาลอดไต <laughs> พุ่งเข้ามาหาผมเลย ปลากับปลาน้อยวะ <laughs> ลึกลับลึกลับอยู่เนี่ย <coughs> อืม ก็ก็ขายหอยนี่เลยแสนปลายก่อน <laughs> เอาละเอาละครับพานุษ พานุษหันแล้วครับ ตั้งแล้วครับ คว้าครับปุ้ม ไม่เออต่างงามเต้นเนาะเปิ้น พอแล้วครับว่าจะได้ก็ได้ <laughs> ยำตีนนะครับ จะได้พอง ได้รอป่าหลวง เนี่ยจะลากป่าสะโดวะเนี่ย <laughs> มาสนใจป่าแล้วเดี๋ยวนี้ชอบหาหอยอย่างเดียว อืม เออ อีหอยเราอยู่ไหน อืม อืม อ่ะอ่ะอ่ะ เจอแล้ว <laughs> ไม่ไหวละหนาว แสบ แสบจมูกแสบหูดังหมดแล้วตอนนี้ เอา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  ปลาป่าหลวงป่าใหญ่เลยนี่ น่าตอดไปเลยนะนี่ ฮะอ้น ก็เดี๋ยวเขาบอกแห่ลงแล้วบอก เขาเอามืองมธรรมดาเนี่ยเนาะ อืม โอ้ยหนาว ขาสั่นหมดแล้วครับพี่น้อง ครับกินข้าวกินปลากันนะครับผม โอ้ย <laughs> อ้าวกินข้าวกัน โอ้ยหนาว ครับ ปลาก็ไม่ได้หอยก็ไม่ได้อะไรนี่
มีปลาแล้ว ปลามันใส่กับน้ำหมด
โอ้ ได้กินละกันนี่
หวังงามเลย
<laughs> ลุงขอความช่วยเหลือหน่อย เออ เออเจาะเลย อืม อืม มากินข้าวกันครับเพื่อนๆ
เนี่ยดูบรรยากาศเนาะ
โอ้โหแกไปตังใดหมูวันนี้ น่านตา จอมโวใส่ไว้คุ้นกันเพิ่น <laughs> จอมโวชอไว้คุ้นกัน นะ อัน ก็เดี๋ยวก็จะไปตั้งนั่นก็เดี๋ยวก็จะไปตั้งเนี่ย หูหมดอ่ะ นั่นดูนะ <laughs> เก่งหมดกูยัง <laughs> บ่ใครไปตุ้ยไหนอะก็ไปตุ้ยแกแล้วเหมือนกับเขาอ่อนไปเลยอ่ะ <laughs> กับยาคัดแกเนาะ
มากเกินดอก
เออ <laughs> เยอะเกินไง อ่ะอืม
นี่ลูกพี่ใหญ่เพิ่น
<laughs> ข้าวดีกว่า ลูกที่เปิ้มาเข้าติดมือนะ นะ <laughs> ไปเลือกไก่ช้างเพื่อนจะได้ <laughs> มาเรากินข้าวกันครับ เนาะ <laughs> น่ะกินข้าวของโป่งนี่มันล้ำเนาะอืม อืม ว่าง มากินข้าวแล้วนะ
พอกลางกุ้งจะได้กระลำ
<laughs> แซ่บเนาะ
หมาตัวเดียวคือเอาเมินใช่ป่ะ
ทุกปีก็ตอดม่วนอยู่หนาซาหลวงเนี่ย อ้าวแล้วที่นี่ ตังหน้ามันจะเข้ามาตังไหนเนี่ยเปิ้นปิดหมดนะ ก็ว่าเปิ้นจะเปิดต่อใส่ ยามไป ใส่กับดักหนูส่วนเฮาตัวนะ เราจะไป ตั้งค่ายพักแรมแล้วก็จะไปถ่ายคลิป เพราะว่า สไตล์ทางอีสานครับสไตล์บ้านเฮามันสิเหมือนกันเนาะกับดักหนูเนาะ เดี๋ยวมัน มันเชื่อมหากันหมดเนาะ หนูแต่หนูบ้านเฮามันบ่ค่อยมีเนาะ ตัวออกไปทางบ้านกะ
น้ำมันท่วม น้ำมันท่วม
อืม
น้ำไม่ท่วมงูขึ้นบนหมด
ผู้เจ็ดตัวไปซ่อทางไหน
โอ้ยตีนดอยด้วยเนาะมันโด่งก็
นะ รอว่าต้องเขื่อนบนมันนี่
เออตามไอ้ปลาบัว
ไล่ลุงลิ้นมาไปก็ ไปลำเดียวไหวแล้วก็ สู้สังขารไหวแล้วก็ลุงลิ้น ผ่านโกมาในวงการแล้วเดี๋ยวนี้ตอดแห่กับบ่มา <laughs> ใส่เน่งกับบ่มา
ข้านไปกับลุงลิ้น
ไหมนะ
งูหมด
อืม นี่ซ่อหาหอยเดี๋ยวนี้ ก็ได้หอยแต่ละ ถ้าได้หอยคือได้ตังค์เหรอ ป่านี่ยังต้องไปรุ่นนะ นี่
เออเขาละ
ขนมนะอ่ะมีขนมไหม เนี่ย ยา <laughs> อ่ะมีขนมไหม
เขาเลยเราตาย
เพื่อนๆครับสำหรับในคลิปนี้ผมและทีมงานสวินโยทุกคน ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เนาะ